ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กำลังจะผ่านพ้นไป ผมขอให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกระบี่ ลืม ในสิ่งที่เป็นปัญหาเป็นอุปสรรค ในสิ่งที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งเอาไว้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วกำลังจะเข้าสู่สุภวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกระบี่ให้ ร่วมมือกับภาคราชการและภาคเอกชนในการที่จะร่วมกันเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาของจังหวัดกระบี่ให้เติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยโดยเฉพาะในเรื่องของการเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวประดุจญาติมิตรรวมถึงการรักษาความสะอาดและดูแลบุตรหลานเพื่อให้เขาเติบโตมามีภูมิคุ้มกันที่ดีไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหายาเสพติด ขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญคิดหวังประสงค์สิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาประกอบกิจการการค้าก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองมีความสุขกับครอบครัว ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
กลม จงถืออารมณ์อภัย สวัสดีปีใหม่